สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง Jaoyingtarot นะคะ วันนี้ก็พบกับหญิงอีกเช่นเคยนะคะ กับหัวข้อ Pick a card นะคะ ความโชคดีสุดๆของคุณในปีนี้เลยเนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ โดยวันนี้ก็จะมีให้เลือกทั้งหมดหกกองด้วยกันนะคะ ก็จะเริ่มกันที่กองนี้นะคะ เป็นกองแรกนะ เป็นหน้าไพ่นี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือกองที่หนึ่งนะคะ กองที่สองนะคะ กองที่สามค่ะ กองที่สี่นะคะ กองที่ห้า แล้วก็กองที่หกนะคะ อ่ะ กดหยุดกันก่อนได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเออยังเลือกไม่ได้นะคะ นี่ก็จะเป็น pick a card เราไปดูกันว่าความโชคดีสุดๆของคุณในปีนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องอะไรนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มที่กองแรกกันก่อนเลยนะคะ สำหรับใครที่เลือกกองนี้นะคะ สวัสดีนะคะ ชาวกองที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้เด็คนี้นะคะในการอ่านไพ่นะ โอเค ไปดูกันนะ ว่าเรื่องราวดีๆของคุณเนี่ยจะเป็นสุดๆเลยปีนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะคะ โอเค เลือกมาสิบใบนะ เลือกกันสุดๆ ขอให้พลังงานรวมที่เออออกมาแล้วแบบว่าตรงที่สุดนะคะ ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่เด็กถือเหรียญนะคะ ตอนนี้ชีวิตของคุณนะคะ อาจจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีแล้วแหละนะคะ เกิดว่าเออดวงเราเคยไม่ดี เคยมีปัญหาในเรื่องของการเงินยอดขายตกนะคะ แล้วก็สภาพคล่องในเรื่องของการเงินไม่ค่อยดี ตอนนี้ก็อาจจะดีขึ้นแล้วนะคะแล้วก็อาจจะโชคดีเรื่องงาน ใครที่ว่างงานก็อาจจะได้งานนะคะ แฮงแมนนะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ บางคนมีเกณฑ์ต้องเดินทางนะคะ ก็อาจจะมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศนะคะ แล้วก็บางคนอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้ในปีนี้นะคะ ระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพนิดหนึ่งนะคะ ไพ่ใบที่ห้านะคะ ก็เป็นเรื่อง เอ่อ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ เชลิออตนะคะ ดีวิลนะคะ เก้าไม้เท้านะคะ เก้าดาบนะคะ และใบสุดท้ายนะคะ ก็เป็นไพ่อัศวินถือเหรียญนะคะ โอเค สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณจะได้รับในปีนี้นะคะสำหรับชาวกองแรกนะคะ อยากจะบอกว่าคุณนะคะกำลังจะได้ อ่า สิ่ง สิ่งของมีค่าอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณอยากได้มานานนะคะ คุณอาจจะคิดเรื่องนี้มานาน คิดมาสักพักแล้วนะคะ ว่าคุณจะ คุณจะได้ไหม หรือคุณจะ เอาดีไหม คุณจะ เอ่อ คุณจะมีโอกาสที่จะทำให้ฝันแบบนี้เป็นจริงได้หรือเปล่านะคะ ซึ่งอาจจะมีอุปสรรค มีปัญหา มีการติดขัดชะลอตัวอะไรหลายๆอย่างที่ทำให้คุณไม่ได้มานะคะ แต่ในช่วงของปีนี้สิ่งที่คุณจะได้เลยนะคะ ก็คือ รถยนต์ คอนโด หรือได้เงินก้อนนะคะ ก็คือเป็นเรื่องเงินนั่นเองนะคะ บางคนอาจจะมี มี มีโอกาสนะคะที่ โชคดีในเรื่องของการ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะคะ ซึ่งจะทำให้คุณมีเงินพอนะคะ ที่จะทำให้คุณซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่เป็นที่เป็นของชิ้นใหญ่พอสมควรนะคะ บางคนเนี่ยอาจจะแบบเออมีความฝันว่าฉันอยากจะได้คอนโดหรือว่าทาวน์เฮาส์สักสักหลังหนึ่งนะคะ หรือบ้านใหม่หรือรถใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะได้นะคะ ทีนี้ ไพ่เนี่ยนะคะ ก็จะมีไพ่ขึ้นมาเตือนนิดนึงก็คือเป็นไพ่แฮงแมนเนาะ ถ้าเกิดว่าเราได้มานะคะ เราได้มาเราเสี่ยงโชคได้มาหรือว่าเราได้อะไรมาอย่างเงี้ยนะคะ ก็แบ่งนะคะ แบ่งไปทำบุญนะคะ อาจจะไปทำบุญเกี่ยวกับเออ เด็กนะคะ ไปทำบุญเกี่ยวกับเด็ก เกี่ยวกับเด็กกำพร้านะคะ หรือว่าเออโรงพยาบาลเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรืออาจจะเออเอาเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปช่วยเหลือไปไปทำบุญต่อนะคะ ส่วนหนึ่งนะคะ แล้วก็คุณก็จะมีโอกาสโชคดีในเรื่องของเนี่ยแหละ การเงินนะคะ หลักๆเลยการเงินแล้วก็ทรัพย์สินชิ้นใหญ่พอสมควรที่คุณกำลังจะได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่เอ่อชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้นมากกว่าปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็สำหรับใครที่เหนื่อยมามากๆนะคะ ก็ บอกได้เลยว่าปีนี้เป็นปีที่คุ้มเหนื่อยนะคะ อันนี้ก็เป็นกองที่หนึ่งนะคะ เรื่องดีที่สุดของคุณในปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะ ก็คือ เรื่องของ ทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่คุณอยากได้มานานและคุณกำลังจะได้ค่ะ กองที่หนึ่งนะคะ ก็ประมาณนี้ขออนุญาต move on ไปที่กองที่สองเลยนะคะ สวัสดีค่ะชาวกองสองนะคะสำหรับใครที่เลือกหน้าไพ่แบบหนังสือนี้นะคะ ไปดูกัน นะคะว่า สิ่ง ความโชคดีที่สุดของคุณในปีนี้นะคะ คือ อะไรนะคะหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะ นะคะ ให้ไพ่บอก กองแรกเป็นเรื่องของการเงินนะคะ มันก็มีอยู่ไม่กี่เรื่องอะเนาะที่แบบเออจะโชคดีอะไรเงี้ยนะแต่ว่าเออไม่การเงินการงานความรักอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ เดี๋ยวไปดูกันว่ากองที่สามนี้จะเป็นเรื่องอะไรนะ Judgment นะคะใบแรกนะ The Moon นะคะกองนี้อาจจะพลังงานแบบเออตอนนี้ตัวตนของคุณอาจจะมีเรื่องให้หนักใจเรื่องให้เครียดอะไรนิดนึงนะคะหรืออาจจะมีความเป็นทุกข์เกิดขึ้นในชีวิตนิดหน่อยนะคะใช้เวลานะคะทุกสิ่งทุกอย่างกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วมา Judgment ก็เป็นการแบบจุดเปลี่ยนดวงชะตาเหมือนกันนะคะ ต่อมานะคะเป็นไพ่ The Star สองเหรียญสองไม้เท้านะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ สามดาบนะคะ สามดาบ ห้าถ้วยนะคะแล้วก็ไพ่ The Sun นะคะโอเค โชคดีนะที่ได้ไพ่ The Sun โชคดีมากเลยที่ได้ไพ่ The Sun เป็นไพ่ปิดจบนะคะชาวกองสองนะชาวกองสองนะคะตอนนี้ชีวิตของคุณให้ระมัดระวังในเรื่องของอาการปวดหัวไมเกรนสายตานะคะปวดคอบ่าไหล่นะคะแล้วอาจจะมีความเครียดความกังวลปนเข้ามาด้วยรวมถึงอาการพักผ่อนน้อยนอนไม่ค่อยหลับนะคะช่วงนี้นะแล้วสิ่งที่คุณกังวลนะคะสิ่งที่คุณกังวลจริงๆหญิงว่ามองว่ากองนี้จะเป็นอะไรที่แบบว่า มันเป็นจุดเปลี่ยนดวงชะตานะแต่ว่ามันเป็นเกี่ยวกับ หลักๆเลยน่าจะเป็นเรื่องของความรักนะคะมีไพ่ The Moon แล้วก็ไพ่ห้าถ้วยขึ้นนะคะ ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นในเรื่องของพลังงานรวมเนาะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงเลยก็ได้นะคะทีนี้ สิ่งที่ จะดีกับคุณนะนะกองที่สองอ่ะคือถ้าเกิดว่าคุณเคยทุกข์กับอะไรมากๆนะคะเคยทุกข์เคยมีความทุกข์กับอะไรบางอย่างที่มันติดอยู่ในใจของคุณมาสักระยะหนึ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรักที่ไม่ชัดเจนรักซ้อนรักรักเลิกเลิกนะคะยุ่งกับคนมีเจ้าของแล้วก็ทำให้คุณจะต้องวกเวียนกลับไปกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่มัน toxic นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือมันเหมือนเกิดใหม่เลยนะกองนี้ต้องบอกว่าแบบ เป็นความโชคดีจริงๆอ่ะคุณจะหลุดจากพันธนาการอะไรแบบเนี้ยที่ทำให้คุณแบบ ติดแล้วก็เป็นทุกข์อ่ะนะคะรวมถึง ความโชคดีของคุณนะคุณจะถูกปลดปล่อยจากสถานการณ์ที่มันแย่ๆให้คุณไปสู่จุดเริ่มต้นใหม่ที่เจอแสงสว่างสดใสในชีวิตนะคะแล้วก็ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยนะคะจะเห็นได้ว่า The Moon เนี่ย The Moon ก็คือกลางคืนนะคะเป็นไพ่พระจันทร์เนาะแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเปลี่ยนมาเป็น The Sun ก็คือไพ่แสงอาทิตย์นะคะแล้วก็เป็นไพ่สุริยะเนาะแสงสุริยะอะไรเงี้ยทำให้ชีวิตเราเอ่อไปต่อได้เจอแสงสว่างในชีวิตไม่มืดมนอีกต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้น ถึงจะบอกว่าเป็นเรื่องของความรัก แต่ว่าก็รวมถึงว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน อะไรที่คุณติดอยู่แล้วทำให้คุณไปไม่ได้แล้วทำให้คุณเป็นทุกข์เนี่ยในตอนเนี้ย คุณจะหลุด นะคะ คุณจะหลุดได้นะคะ แล้วก็เร็วสุดนะคะ ที่คุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหรือพลังงานของคุณน่ะ ดีเลยเนี่ยก็คือช่วงเดือน ช่วงประมาณอีกประมาณ สามสี่ เดือนนะคะ สามสี่ เดือนที่คุณจะหลุด หรือกลางปี ช้าสุดก็คือปลายปีนะ แต่มันจะหลุดแน่ๆนะคะ แล้วก็ไม่ต้องคิดเยอะคุณปล่อยจอยเลยนะ เพราะบางอย่างอะ judgment เนี่ยนะคะ เป็นไพ่ที่แบบ unexpected อะ คือบางทีเราไม่ได้คิดไว้ เราคาดไม่ได้ไม่ได้คาดคิด มันเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดนะคะ บางทีจุดเปลี่ยนที่มาถึงเนี่ย เหมือนจะมองไม่เห็นว่ามันจะเปลี่ยนไปยังไงอ่ะ มันจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม อะไรอย่างเงี้ย มันจะมายังไงนะคะ มันจะเป็นไปของมันเองนะคะ เราไม่ต้องไปคาดเดานะคะ เป็นอะไรที่แบบคาดเดายากมาก แต่คุณจะไปจุดสู่จุดที่ดีแน่นอนนะคะ เพราะว่าถ้า The Moon เปลี่ยนเป็น The Sun เมื่อไหร่เนี่ยนะคะ ก็คือ หลุด นะคะ เจอแสงสว่างในชีวิต พูดง่ายๆเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกองที่สองนะคะ ก็ขอให้ รับพลังงานดีๆแบบนี้ไปมันดีจริงๆนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีชีวิตที่สดใสไม่จมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปถัดไปขออนุญาต move on นะคะ ไปที่กองที่สามนะคะ สวัสดีค่ะชาวกองสามนะคะสำหรับใครที่เลือก หน้าไพ่นี้นะคะหน้าการ์ดใบนี้ไปดูกันว่าความโชคดีที่สุดของคุณนะคะ ในช่วงปีนี้นะคะ คือเรื่องอะไรนะคะ มันก็จะเลือกไพ่มาทั้งหมดแบบสิบใบนะ สิบใบนี้นะคะ กองนี้จะโชคดีเรื่องอะไรไปดูกัน ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่สองถ้วยโหไม่ต้องเดาเลยอ่ะใบแรก <laughs> ใบแรกขึ้นมาชัดเวอร์นะคะ ใบที่สองนะคะ เป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะ หกเหรียญนะคะ The Sun โอ้โหกองนี้โชคดีจริงๆนะคะโชคดีมากๆเลย นะคะสี่เหรียญนะคะ อ่ะโอเค แล้วก็ไพ่อ่า Temperance นะ Chariot นะคะ The Universe หรือว่าไพ่ The World นะคะ เก้าถ้วยนะคะ แล้วก็เป็นไพ่แปดถ้วยนะคะ โอเคนะคะสำหรับใครนะกองนี้มันเป็นเรื่องของความรักทุกคน เพราะว่าใบแรกมันก็ขึ้นสองถ้วยเลยนะคะ ก็คือไม่ต้องเดาเลย บางคนนะ ตอนนี้กำลัง in love นะคะกำลัง in love กำลังแบบเออมีความรักดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะ อาจจะพบรักกับชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือพบรักกับใครสักคนที่อาจอาจจะเด็กกว่านะคะ อาจจะมีอายุน้อยกว่านะคะ เข้ามาดูแลเนาะเข้ามาดูแลเข้ามาแบบ take care นะคะ ซึ่งตัวคุณเองนะคะ อาจจะเป็นคนโสด หรืออาจจะเป็นคนที่ เอ่อไม่ค่อยสนใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่ก่อนหน้านี้นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเป็นแบบเอออยู่คนเดียวนะคะ เป็นโสดมานานหรือแบบเออไม่ค่อยได้เจอคนที่ถูกใจนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้คบหาใครทั้งๆที่ตัวเองก็เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ แต่ว่าคุณก็อาจจะมีความสุขกับชีวิตของตัวเองอยู่แล้วนะคะ ก็เลย ไม่ได้โฟกัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์สักเท่าไหร่นะคะ เรื่องราวที่ดีที่สุดใน ของของคนกองสามในปีนี้ก็คือคุณจะพบเนื้อคู่นะคะ คุณจะพบเนื้อคู่ คุณจะพบรักแท้ คุณจะพบกับรักที่คุณรอคอยมานาน รวมถึงนะคะ จริงๆสองถ้วยเป็นเป็นการแบบคืนดีกันด้วยนะ ใครที่ รอในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ รอคนรักเก่ากลับมา รอคนที่ใช่กลับมาหา หรือว่า รอใครสักคนที่จะเข้ามาเพิ่มเติมชีวิตให้มันมีความหมายขึ้นในเรื่องของหัวใจนะคะ คุณก็กำลังจะสมหวังนะคะ และนะคะ คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องความรักครอบครัวเลยนะ รวมถึงใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ มีแฟนอยู่แล้วนะคะ ก็อาจจะมีเอ่อพัฒนาขึ้นไปอีกหนึ่ง step นะคะ ใครที่แบบเออคบกันมาสักพักก็อาจจะเลื่อนขั้นมั่นหมายแต่งงานนะคะ ใครที่มีคู่ชีวิตแต่งงานแล้ว รอสมาชิกเพิ่มรอการตั้งครรภ์นะคะ ก็มีโอกาสที่จะสมหวังนะคะ และบางคนอาจจะมีโอกาสได้ลูกแฝดด้วยนะคะ เพราะว่าเห็นไหมไพ่ The Sun เป็นเด็กสองคนนะคะ ก็ ไพ่ The Universe หรือว่าไพ่ The World เนี่ยนะคะ ก็เป็นไพ่คนท้องนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น และถ้าคุณได้ลูกในปีนี้นะคะ มีการตั้งครรภ์ได้เด็กในปีนี้ก็คือแบบจะเป็นอภิชาตบุตรเลยนะคะ ก็คือดีมากๆ เกิดมาทำให้คุณเฮงมากๆนะคะนี่เป็นความเชื่อเนาะ อ่ะ ดีหมดเลยนะคะ เรื่องกองที่สามก็คือคุณจะโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ ไม่พูดเยอะเนาะ เจ็บคอกองนี้นะคะ แล้วก็ สำหรับใครนะคะ ที่ยังไม่เจอเจอช่วงไหนอะหมอนะคะ ถ้าคุณไม่เจอนะคะ คุณอาจจะเจอช่วง เดือน เดือนเมษนะคะ หรือประมาณ สามเดือนนะคะ หรือ ถ้าไม่ไม่เดือนเมษก็อาจจะเป็นแบบ เอ่อเดือนกันยาตุลานะคะ กันยาตุลาแต่หญิงว่าเชื่อว่าส่วนใหญ่นะคะ ส่วนใหญ่ เจอแล้วนะคะ เจอแล้วหรือกำลังจะเจอช่วงนี้เลยนะคะ คือแบบมีโอกาสที่จะเจอไม่ไม่นานอะนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะเป็นคนที่แบบอยู่ที่อื่นนะ เป็นคนแบบ เอ่อมาจากที่อื่นไม่ได้เป็นคนแบบภูมิลำเนาไม่ได้เป็นคนที่เดียวกันกับคุณแต่เขาอาจจะมาทำงานหรือเอ่อมาเที่ยวหรือว่ามาตั้งรกรากอยู่กับคุณแล้วทำให้คุณน่ะเอ่อได้เจอกับเขานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศต่างชาติต่างภาษาได้ไม่ได้นะคะ ชัดเลยแหละนะคะ เป็นคนทางไกลก็ได้นะคะ แล้วก็เป็นคนรักเก่าก็ได้ที่ เคยเลิกลาห่างเหินกันไป แล้วก็ตอนนี้ก็จะกลับมา รักกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ค่อนข้างชัดนะคะ กองที่สามขออนุญาต move on นะคะ ไปที่กองที่สี่นะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Comment ให้กับ creator ด้วยนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะชาวกองสี่นะคะสำหรับใครที่เลือกไพ่ที่เป็น จดหมายนะคะไปดูกันว่า ความโชคดีที่สุดของคุณในช่วงปีนี้นะคะ คือเรื่องอะไรนะ อ่ะมันหลุดออกมาแล้วก็เอาไปเลย เขาอยากจะออกมานะ ขอให้ไปโชคดีในเรื่องที่อยากได้นะคะ ไปดูกัน ใบที่หนึ่งนะคะ เป็นไพ่ The Magician เนาะ The Magus นะคะ The Tower นะคะ หนึ่งเหรียญนะคะ ว้าย เจ็ดถ้วยนะคะ สองดาบนะคะ สามเหรียญค่ะ The Star นะคะ สองถ้วยนะคะ Hangman นะคะ แล้วก็ไพ่ Hierophant นะคะ โอเค กองนี้นะคะจะต้องว่าโดดเด่นนะคะ ต้องบอกว่าโดดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ คุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นโอกาสที่ดีที่คุณจะได้รับโอกาสดีๆนะคะ ในชีวิตนะ ที่โดดเด่นที่สุดนะคะ ที่โดดเด่นที่สุดที่โชคดีที่สุดนะคะ ก็คือคุณนะคะ มีโอกาสที่จะ ทำบ้าน ซื้อบ้าน มีที่อยู่อาศัยที่เป็นของตัวเอง บางคนยังไม่ได้ซื้อ ก็จะได้ซื้อ บางคนมีบ้านอยู่แล้วก็อาจจะปรับปรุงให้มันใหญ่โตขึ้นนะคะ แล้วก็จะได้รับ ความช่วยเหลือด้วยดีนะคะ จากคนรัก ผู้ใหญ่ คนรู้จักนะคะ ทำอะไรที่มันเคยแบบ คือคุณอาจจะเคยอยากทำแล้ว แต่คุณไม่ได้ทำนะคะ ตอนนี้ก็จะได้ทำนะคะ ที่มันเคยติดขัด คุยกันไม่รู้เรื่อง มีปัญหากับช่าง มีปัญหาคนในบ้านอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่ ตอนนี้ทุกอย่างมันจะราบรื่นมากนะคะ คุณจะสามารถทำได้นะคะ เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณครั้งใหญ่เลยนะคะ หญิงมองว่าคนในกองนี้กำลังจะได้รับอะไรที่มันเป็นทรัพย์สิน ใหญ่ๆอ่ะ คล้ายๆกองที่หนึ่งหรือกองที่สองไม่แน่ใจแต่ว่าอันนี้มันขึ้นชัดมากๆว่าเป็นชิ้นใหญ่จริงๆนะคะ เป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ หรือใครที่รอเงินก้อนเพื่อจะมาทำบ้าน ต้องการกู้หนี้ยืมสิน หรือว่าต้องการที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์นะคะ ก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จรวมถึงนะคะ รวมไปถึงคนที่ สร้างบ้านขายอะ สร้างบ้านขาย สร้างคอนโดขาย ซื้อคอนโด ซื้อบ้านมือสองมารีโนเวท แล้วก็ทำการค้าขายนี่ก็จะประสบความสำเร็จ มากๆ คือแบบไม่ต้องคุยเยอะอะ ไม่ต้องคุยเยอะเพียงแต่คุณ อ่า ถ้าเป็นในกรณีนี้นะ ซื้อง่ายจ่ายคล่องแบบนี้ให้คุณทำ ทำ ทำการตลาดออนไลน์เยอะๆนะคะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในการทำการตลาดเกี่ยวกับพวกทำบ้านขาย หรือบางคนที่แบบเออทำเกี่ยวอุปกรณ์เกี่ยวกับพวกบ้านต่างๆนี่นะคะ คุณจะขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยนะคะ พูดง่ายๆเลยกองที่สี่นี้นะคะ ก็จะเป็นความโชคดีที่เกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยทั้งหมดนะคะ อยากได้บ้านจะได้บ้าน อยากขายบ้านจะได้ขายบ้าน อยาก ขายที่ก็จะได้ขายที่ อยากซื้อที่ก็จะได้ซื้อที่ เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่มีมูลค่าเยอะๆนะคะ แล้วคุณ ให้คุณนะคะ ถ้าคุณอยากโชคดีราบรื่นตลอดทั้งปีเนี่ย ให้คุณขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครนะคะ ใครที่เคยบน ใครที่เคยขอบนไว้แล้วคุณลืมนะคะ ให้คุณไปจัดการซะนะคะ ถ้าแบบจำไม่ได้นะคะ ก็ไปใช้หนี้สงฆ์ไปเลยนะคะ แล้วก็ ซื้อของไปบริจาค ทำบุญทำทานเยอะๆ แล้วคุณจะได้เยอะนะคะ กองนี้คุณได้เงินอ่ะ หนึ่งเหรียญเป็นไพ่ที่เรียกได้ว่าเป็นไพ่มหาเฮงลำดับที่สี่นะคะ ในชุดนี้มันจะมีแค่สี่ใบนะคะ ลำดับที่สี่เนี่ยจะเป็นอะไรที่หนึ่งเหรียญก็คือเหรียญก็คือเงินนะคะ ถ้าหนึ่งเหรียญเป็นไพ่โชคลาภลาภลอยหรือเป็นเงินก้อนนะคะ หรือ ตลอดทั้งปีคุณจะหาเงินง่ายนะคะ หาเงินง่ายแล้วคุณเอาเงินมาแปลงเป็น สินทรัพย์ เป็นทรัพย์สินนะคะ ก็กองนี้นะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่อยู่อาศัยโดดเด่นสุดๆนะคะ อยากได้ อยากซื้อจะได้ซื้อ อยากขายจะได้ขาย แล้วดีมากด้วยนะคะ สมมติคุณซื้อมาเนี่ย คือจะได้อยู่บ้านที่แบบเออมีความสุขอบอุ่นนะคะ แล้วก็ให้โชคกับคุณในเรื่องของการอยู่อาศัยนะคะ สุขสบายนะคะ อันนี้ก็เป็นกองที่สี่นะคะ เดี๋ยวขออนุญาต move on ไปกองที่ห้ากันเลยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ก็กดมาได้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเนาะ สวัสดีค่ะ ชาวกองห้านะคะเออลืมเก็บอันนี้นะคะ ใครที่เลือก แหวนนะคะ อันนี้นะหญิงก็เลือกเหมือนกันนะหญิงเลือกกองนี้เหมือนกันอยากจะรู้ว่าตัวเองจะโชคดีเรื่องอะไรนะคะ อ่ะความโชคดีของคนที่สุด ในช่วงปีนี้คือเรื่องอะไรขอให้ปังๆนะจ๊ะ ดารินนะคะ ขอให้ดารินและก็คนที่เลือกกองนี้ ปังๆนะคะ อ่ะไปดูกัน ขอขึ้นชัดๆชัดๆเลย โอเคนะคะ ไปดูกันว่าใบแรกเราได้อะไรนะ ไพ่เดทนะคะ โอ้ย กองนี้นะระวังสุขภาพด้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีอาการเจ็บป่วยเมื่อยล้าอ่อนเพลียนะคะ แล้วก็อาจจะระวังในเรื่องของอุบัติเหตุด้วยนะคะ อ่ะ กองใบที่สองนะคะ เป็นสามไม้เท้านะคะ เก้าไม้เท้านะคะ โอ้โห Hermit นะคะ Knight of Wands นะคะ หกไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ สามเหรียญนะคะ แล้วก็เป็นไพ่เก้าเหรียญนะคะ โอ้โห รวยอ่ะ กองนี้ขอบอกเลยนะคะ อ่ะ ก็เป็นเรื่องราวดีๆเนาะ มันก็เลยต้องออกมาเป็นไพ่ดีมากๆ เป็นไพ่สรุปด้วยนะ เอ้ย กองนี้นะคะ เรื่องที่คุณจะโชคดีสุดๆไปเลยก็คือ เรื่องเงินนะคะ เงินและงานนะคะ มันจะชอบมาด้วยกันเนาะ แต่ว่าไพ่สรุปเป็นเงินนะคะ ใครก็ตามนะ ที่ก่อนหน้านี้นะ หรือว่าช่วงนี้อ่ะ เดือนนี้ที่คุณมาดูอ่ะ คุณดวงไม่ดีอ่ะ คุณดวงไม่ดี คุณป่วย คุณแบบชะลอตัว คุณติดขัดอึดอัดอะไรก็แล้วแต่นะคะ หรือจะเป็นช่วงที่ผ่านมาก็ได้ แล้วที่ดูเหมือนว่าชีวิตมันไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่นะคะ ติดติดขัดขัดนะคะ เป็นช่วงที่เจ้ากรรมนายเวรตามล่าทันนะคะ ก็คุณกำลังจะหลุดแล้วนะ แล้วทีเนี้ยดวงนะคะ ก็จะเป็น โดดเด่นในเรื่องของคุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ คุณจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์มาค้ำมาชูในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะ บางคนเนี่ยมีคนหยิบยื่นนะคะ โอกาสมีคนหยิบยื่นงานเข้ามาให้จากที่มันไม่เคยดี มันก็จะดีนะคะ เหมือนคุณจะได้เริ่มในการทำงานใหม่ๆอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ที่จะทำให้คุณได้เงินจากแบบประมาณแบบ อ่ะ ถ้าเทียบเป็นเลเวลเนาะ เคยได้แบบ สามสิบบาทนะคะ คุณก็จะได้เก้าสิบบาทไปเลย คือเติบโตแบบก้าวกระโดดสามเท่าคูณสามไปเลยนะคะ แล้วก็ อาจจะมีคนหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะคะ เป็นผู้ใหญ่แล้วก็หรืออาจจะเป็นเด็กนะคะ เด็กกว่าคุณที่เข้ามาติดต่อประสานงานนำงานเข้ามาให้นะคะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้ติดต่อประสานงานกับ ต่างประเทศนะคะ ชาวต่างชาติต่างภาษาหรือเกี่ยวกับการเดินทางก็โดดเด่นนะคะ แต่ง่ายๆเลยนะคะ กองที่ห้าที่เลือกแหวนวันนี้เนี่ยจะโชคดีในเรื่องของการงานและก็การเงินนะคะ คุณจะได้ทำงานใหม่ๆ หยิบจับอะไรใหม่ๆ มีคนมาหยิบยื่นให้นะคะ แล้วทำให้คุณได้เงิน เยอะมากๆนะคะ เก้าเหรียญเนี่ยเป็นเศรษฐีได้เลยนะ ขอให้ปังๆนะคะ ปังๆไปเลยเนาะ สรุปแล้วนะคะกองนี้ก็คือเรื่องที่คุณจะโชคดีสุดๆนะคะ คุณจะรวยค่ะปีนี้นะคะเก้าเหรียญเป็นไพ่สรุปนะคะ ก็ขอให้น้อมรับคำทำนายไปนะคะ อย่าให้มีปัญหาในเรื่องของการเงินติดขัดเลยนะคะ ขอให้ใช้ง่ายจ่ายคล่องนะคะ แล้วก็มีเงินเก็บเยอะๆนะคะ อันนี้ก็เป็นสั้นๆนะของกองที่ห้า เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แบบชัดมากเลยนะคะ จากดวงไม่ดีก็จะดีนะคะ เป็นเรื่องของการเงิน เดี๋ยวขออนุญาต move on ไปที่กองสุดท้ายนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามกดแชร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครีเอเตอร์ด้วยนะคะ แล้วก็บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวกองหกกองสุดท้ายแล้วนะคะว่า ปีนี้คุณจะโชคดีสุดๆในเรื่องของอะไรนะคะ ไปดูกันอ่ะใบที่หนึ่งนะคะ ไปดูกันว่า เด็กถือดาบนะคะ Page Princess of Swords นะคะ The Tower นะคะ หกเหรียญนะคะ Chariot เก้าถ้วยนะคะ สองถ้วยค่ะ สามดาบนะคะ สองไม้เท้า ห้าถ้วย แล้วก็เด็กถือเหรียญนะคะ Princess เอ้ย Prince of Pentacles นะคะ โอเค ทุกคนกองนี้มันเป็นเรื่องความรักนะ มันเป็นเรื่องความรักนะคะ และหญิงก็ขออนุญาตอ่านตามความรู้สึกที่ขึ้นมาจากไพ่เลยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาความรักนะคะ ในช่วงนี้มีปัญหากับแฟนคาราคาซังทะเลาะรักรักเลิกเลิกนะคะ คือพูดง่ายๆเลยกองนี้มันเป็นไพ่คนรักที่คุณรอนะกลับมาหาคุณนะคะ กลับมาหาแล้วก็คืนดีกันรักที่ติดไม่ขาด รักที่ตัดไม่ขาดนะคะ ก็จะกลับมาหากันบางคนมีเรื่องทะเลาะทิฐิอีโก้มีปัญหากัน เขาจะกลับมาหาคุณแล้วก็จะราบรื่นมากกว่าเดิมนะคะ ทีนี้พอกลับมาเนี่ยจะต้องระมัดระวังในเรื่องของคำพูดนะคะ รวมไปถึงนะคะ เอ่อ เพื่อนหรือว่าคนรอบข้างที่เคยมีปัญหากับคุณก็จะกลับมาเป็นกัลยาณมิตรกับคุณนะคะ เป็นไพ่ที่ดีแต่หลักๆหญิงว่าเป็นเรื่องของความรักมากกว่านะคะ คุณกำลังจะโชคดีในเรื่องของความรักโดยเฉพาะใครที่มีปัญหาเลิกรากันไปก่อนหน้านี้ ทะเลาะกันเรื่องราวใหญ่โตนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ใครที่ คบ กับเป็นรักทางไกลน่ะเป็นรักทางไกลไม่ค่อยได้เจอกันนะคะหรือเป็นแบบเออคุยกับคนต่างประเทศคนที่อยู่อีกประเทศหรือไกลๆเขาจะเดินทางมาหาคุณก็คือพูดง่ายๆเลยกองนี้โชคดีมากๆในเรื่องของความรักไม่ว่าจะเจออุปสรรคเลิกราห่างเหินนะคะอยู่ไกลไม่ค่อยได้เจออะไรต่างๆนานาที่ทำให้คุณเจ็บช้ำน้ำใจเกี่ยวกับหัวใจเนี่ยนะคะ มันจะหายไปนะคะแต่ลักษณะ เป็นคนที่คุณแบบ อ่ารักกันอยู่แล้วอ่ะมันไม่ใช่พลังงานใหม่นะคะเป็นพลังงานเก่ารวมถึงบางคนที่แบบเออเคยเลิกคุยไปละหายไปละนะคะแล้วแต่แต่ใจยังคิดถึงเขาอยู่ยังแบบอยากให้เขากลับมานะคะเขาก็จะกลับมานะคะกองนี้ ประมาณช่วงเดือน เดือนนี้เลยนะคะเดือนนี้ที่คุณ เปิดขึ้นมาเนี่ยเดือนนี้เป็นหลัก หรือ อีกประมาณ สามถึงสี่ เดือน หรือเดือนสามเดือนสี่ นะคะ ก็จะมีโอกาสได้เจอกับเขาโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะ ใครที่ดีลอยู่กับ คนที่ อายุน้อยกว่า ที่แบบ อยู่ไกลอายุน้อยกว่ามีปัญหากันบางคนแค่คุยกันยังไม่ได้คบเลยก็หายไปแล้วนะคะเขาจะกลับมาหาคุณนะ นะคะก็เป็นพลังงานที่ดีนะเป็นคนแบบเออเป็นอะไรที่เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะคุณจะโชคดีในเรื่องของความรักที่เคยแบบ ผิดหวังมาตลอดนะคะ <laughs> คุณก็จะสมหวังแล้วนะคะโอเคสำหรับใครที่อยากจะปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะโดยที่กดกดไปที่ใต้คลิปนะหญิงจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะก็มีทั้งแบบเออถามตอบพิมพ์ตอบหรือว่าถ้ามีปัญหาเยอะหรือว่าอยากจะถามเยอะก็แบบใช้แบบโทรคุยก็ได้นะคะก็ประมาณนี้นะคะสำหรับใครที่มี Comment อะไรอยากจะแนะนำอยากจะฟังหัวข้ออะไรนะคะก็ Comment มาได้นะคะหญิงก็พยายามอ่านทุก Comment นะคะแล้วก็ขอบคุณกำลังใจนะที่บางคนก็เออ Comment มาเล่าให้ฟังนะคะชอบมากๆเลยนะคะแล้วก็ขอให้ทุกคนมีความสุขตลอดวันตลอดสัปดาห์ตลอดเดือนตลอดปีนะคะอย่าได้มีปัญหาอะไรเลยนะคะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนมีความสุขไม่มากก็น้อยในการดูคลิปนะคะบ๊ายบายและสวัสดีค่ะ